กลับมาพบกับเนื้อตัวก่อนชกวิเคราะห์ก่อนเกมโดยใหญ่ลำนารายณ์และในเทปนี้ครับเนื้อตัวก่อนเกมในศึก ONE Friday Fight หรือ ONE ลุมพินีครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ประจำวันศุกร์ที่ สาม ตุลาคมนี้ถ่ายทอดสดในทุกแพลตฟอร์มของ ONE Championship ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป และคู่นำในรายการครับ muaythai ในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์วรพลลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับมา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหก คู่ต่อสู้รุ่นน้องนะครับก้องกุลาจิตเมืองนนท์มา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปด คู่นี้ครับวรพลน้ำหนักมาเกินนะครับมาเกินจากพิกัดที่ตกลงกันไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ครับมา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหก เกินไป สองจุดหก ปอนด์ทำน้ำหนักไม่ได้ตามพิกัดที่ตกลงกันไว้ต้องจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้กับก้องกุลาและมวยคู่นี้ก็ยังทำการแข่งขันกันต่อนะครับวรพลปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการชนะคะแนนโซเนอร์เซนส่วนก้องกุลานะครับปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะคะแนนสุขสวัสดิ์ พีเคแสนชัย muaythai ยิมวันนี้รูปร่างช่วงชกแม้ว่าวรพลครับน้ำหนักจะมาเกินถึง สองจุดหก ปอนด์ก็จริงนะครับแต่รูปร่างกับเตี้ยสั้นกว่าเรียกว่าช่วงชกเนี่ยเป็นรองทางด้านของก้องกุลาชัดเจนวรพลครับเป็นประเภทแบบบู๊ครับใจสู้ชูสองนิ้วถึงไหนถึงกันนะครับอาวุธทีเด็ดของแกเลยคือสองนะครับในขณะที่ก้องกุลาครับจังหวะฝีมือดีครับช่วงหลังฟอร์มสดนะครับแต่คู่นี้ครับผมชอบไปที่วรพลนะครับชอบไปที่ลูกหนักครับชกมวยวันนี่มวยที่เดินมวยที่เป็นมวยหมัดมวยขยันออกอาวุธนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นต่อหรือดูแล้วจะได้เปรียบทางด้านมวยฝีมือนะครับถ้าไม่ใช่เป็นมวยฝีมือจัดจ้านจัดจ๋าอาวุธคมคมแม่นแม่นหนักๆแรงๆแบบนี้นะครับเรียกว่าแม่คู่นี้ครับชี้ไปทางวรพลลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับน่าจะดีกว่าทางด้านของก้องกุลาจิตเมืองนนท์ คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัดรุ่นแบนตัมเวทไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ฝรั่งทั้งคู่นะครับต่างชาติทั้งคู่นะครับไทสันแฮร์ริสันนะครับนักชกจากออสเตรเลียมา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสี่ ในขณะที่นักสู้จากอิหร่านนะครับพาแฮมกิรติมา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสอง ปอนด์คู่นี้ครับไทสันปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะน็อกเคนดูเออร์วิงในยกแรก ส่วนพาแฮมกิรติครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับแลมโบ้เล็กชออาจรบุญในยกที่สอง คู่นี้ครับดูจากเนื้อตัวช่วงชกเปรียบเทียบไปแล้วไทสันครับดูจะได้เปรียบทางด้านของพาแฮมกิรติ ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับพาแฮมกิรตินี่เพิ่งเพิ่งได้สัญญานะครับแล้วก็ไฟแรกก็แพ้น็อกให้กับแลมโบ้เล็กเลย คู่นี้ผมยังชอบไปที่ความใหญ่ยาวของไทสันครับไทสันนี่หลังๆนี่เราเห็นชัดเจนเลยครับว่าเป็นนักชกที่น้ำอดน้ำทนดีนะครับแล้วก็เดินบุกอย่างต่อเนื่องความใหญ่ของแกครับน่าจะเป็นอุปสรรคให้กับคู่ต่อสู้ทุกคนนะครับแรงปะทะแรงเสียดสียังไงก็ดีกว่าทางด้านของพาแฮมกิรติชี้ไปทางไทสันแฮร์ริสันครับน่าจะดีกว่านักชกจากอิหร่านครับพาแฮมกิรติ คู่ต่อมาครับ muaythai ในรุ่นสตรอเวทพิกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์พิชิตชัย พี เค แสนชัย muaythai ยิม มาพอดีพิกัดเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ ในขณะที่นักสู้รุ่นน้องครับ สิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบังครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด คู่นี้ครับพิชิตชัยปัจจุบันอายุ สามสิบ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรไพลินสจต้งปาจีน ส่วนทางด้านของสิงห์ธนวัฒน์ครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะคะแนนนักชกสเปนครับพรปัสกวน วันนี้รูปร่างทางด้านของพิชิตชัยเป็นรองอย่างชัดเจนครับเพราะเพราะพิชิตชัยครับแกก็ทรงมาขามข้อเดียวอยู่แล้วนะครับแต่ขาต่อยบนอาวุธหนักหน่วงรุนแรงคู่นี้แม้ว่าทางด้านของสิงห์ธนวัฒน์ครับจะฝีมือจัดจ้านก็จริงครับแต่ชกมวยวันเนี่ยนวมสี่ออนครับมวยหมัดชกนวมสี่ออนขอให้ขยันออกรับรองว่าดูแล้วได้เปรียบคู่นี้ชี้ไปทางความหนักแรงของพิชิตชัยครับปะทะกันทีต่อทีดอกต่อดอกหรือเบียดเสียดสีไปเยอะครับคนที่น่าจะหมดก่อนน่าจะเป็นสิงห์ธนวัฒน์ชี้ไปทางพิชิตชัย พี เค แสนชัย muaythai ยิมครับ คู่ต่อมาครับปานเผด็จ เอ็น เอฟ ลูกสวนมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ในขณะที่คู่ต่อสู้ครับเพชรภูผาเอกปู่ยีนมา หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ คู่นี้ครับปรากฏว่าเพชรภูผาเพชรภูผาเอกปู่ยีนครับทำน้ำหนักไม่ได้ตามพิกัดที่ตกลงกันไว้นั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์เพชรภูผามา หนึ่งร้อยสามสิบ เกินไป สอง ปอนด์ครับต้องจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้กับปานเผด็จครับแล้วก็คู่นี้ยังทำการแข่งขันกันต่อนะครับ ปานเผด็จปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะคะแนนสิริโชคสอสมหมาย ส่วนเพชรภูผาครับอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรไฟล่าสุดครับแพ้คะแนนกับนักชกญี่ปุ่นแบบดุเดือดครับนั่นคืออาซาฮิชินากาวะ คู่นี้รูปร่างช่วงชกก็ต้องบอกว่าเพชรภูผาดูจะสูงลอยกว่าคู่นี้ผมชอบไปทางเพชรภูผาครับ ไฟนี้ทำน้ำหนักไม่ได้ก็จริงนะครับแต่ผมชอบความแข็งแกร่งความดุดันของแกนะครับไปไฟที่เจอกับอาซาฮีนี่โอ้โหเรียกว่าแม่ไปพลาดโดนนับนะถ้าไม่โดนนับนี่รับประกันว่าอาซาฮีนี่อาจจะโดนตีที่แบบไส้ไหลเลยก็ได้นะครับชี้ไปทางเพชรภูผาน่าจะดีกว่าปานเผด็จ เอ็น เอฟ ลูกสวน มาต่อกันที่คู่นี้นะครับ muaythai ในรุ่นอะตอมเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับไม่เกินนี้นะครับฟ้าลิขิตนายกจอยปาจีนมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก คู่ต่อสู้จากอินโดนีเซียโมฮัมเหม็ดเลโดมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก น้ำหนักเท่ากันเลยทีเดียวนะครับฟ้าลิขิตปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะน็อกหนึ่งทอนีพอหอมกลิ่นในยกที่สามส่วนเลโดจากอินโดนีเซียครับอายุ ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรไฟล่าสุดก็ชกที่บ้านเกิดชนะนักชกชาวมาเลเซียมายังไงก็ตามแต่คู่นี้ครับรูปร่างช่วงชกฟ้าลิขิตดูจะได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดและก็ชอบไปที่นักชกไทยครับโมฮัมหมัดเลโดครับอ่าดูแล้ว แม่กระดูกความเป็นมวยนี่ไม่เท่าไหร่นะครับผ่านของแข็งผ่านของหนักนี่ไม่น่าจะสู้ทางด้านของฟ้าลิขิตได้เว้นแต่ฟ้าลิขิตดวงไม่ดีครับฟ้ามันลิขิตนะครับไปโดนหมัดซัมปากงก็ก็ว่ากันไปนะครับแต่โดยพื้นฐานความเป็นมวยครับฟ้าลิขิตดูเหนือกว่าโมเมดเลโดอย่างแน่นอนคู่นี้ชี้ชัดๆไปที่ฟ้าลิขิตครับน่าจะดีกว่านักชกชาวอินโดนีเซียโมเมดเลโด คู่ต่อมาครับ muaythai ในรุ่นอะตอมเวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เหลี่ยมเพชรสอเดชพันธ์มาหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์พอดีพิกัดนะครับ เทพคามินธนพลรีสอร์ทมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ปอนด์คู่นี้เหลี่ยมเพชรหรือฟ้าจรัสนะครับสอเดชพันธ์ปัจจุบันอายุยี่สิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรไฟต์ล่าสุดคือการแพ้คะแนนให้กับเหิน เอ็น เอฟ ลูกสวนมาส่วนเทพคามินครับอายุยี่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรไฟต์ล่าสุดชกในรูปแบบมวยห้ายกนะครับชนะคะแนนนมเปรี้ยวโตราชทัน เทพคามินนี่ชื่อเดิมแกคือซัมป่างามปอประมุตครับก็เรียกว่านักชกคนนี้นี่เก๋าพอตัวเลยทีเดียวสำหรับเทพคามินแต่ไฟต์นี้ครับแหมรูปร่างใกล้เคียงกันแล้วก็ชกในรูปแบบของของวันนะฮะก็เป็นนวมเล็กนะครับดูเหมือนว่าเหลี่ยมเพชรครับกระดงกระดูกชื่อมวยเนี่ยอาจจะเป็นรองก็จริงครับแต่ในวันนี้เขาต่อยมาก่อนเคยโดนมาแล้วครับสี่ออนยังไงก็ตามแต่ดูแล้วน่าจะดีกว่าทางด้านของเทพคามินครับยังไม่เคยโดนนวมสี่ออนไม่รู้ว่าโดนแล้วนี่จะจักกะจี้หรือเปล่าชี้ไปทางเหลี่ยมเพชรสอเดชพันธ์ครับ คู่ต่อมาครับคู่เอกในช่วงอินเตอร์นะครับคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์บ็อกดันชูมาลอฟจากบัลแกเรียมา หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดหก ในขณะที่คู่ต่อสู้ชาวโปแลนด์ครับมาเชคาบิสกี้มาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าปอนด์ครับ บ็อกดันนักชกชาวบัลแกเรียนะครับอายุยี่สิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร ไฟต์ล่าสุดที่ชกในรายการวันครับแพ้คะแนนให้กับทางด้านของรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องมานะครับ แต่ถ้าไฟต์ฟอร์มล่าสุดนะครับแกไปชกที่ตะวันออกกลางครับชนะคะแนนนักชกจากแอฟริกานะครับบัสโซบิเลส ส่วนมาเชนะครับนักชกชาวโปแลนด์ปัจจุบันอายุยี่สิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรไฟต์ล่าสุดชนะน็อกดอนนี่สมิธในยกที่สองคู่นี้ครับรูปร่างช่วงชกบอกเลยครับว่านักชกชาวโปแลนด์นะครับมาเชสูงยาวกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับความนงความหนานี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นครับชี้ไปที่ความใหญ่ยาวครับและมาเชตัวนี้ถือว่าอาวงอาวุธนี่หนักแรงพอสมควรครับกระดงกระดูกพอมีครับเชียร์มวยตัวใหญ่เชียร์มวยอาวุธหนักดีกว่านะครับนั่นก็คือมาเชคาบิสกี้น่าจะดีกว่าบ็อกตันชูมาลอฟ คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัดหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์เอลิกลูอิสจากอังกฤษครับมา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสอง ในขณะที่นักสู้จากอาเซอร์ไบจานนะครับเมมเมดฮัมบลาลีเยฟมา หนึ่งร้อยห้ ห้าสิบเก้าจุดแปด ทั้งคู่ไม่เคยชกในรายการวันมาก่อนนะครับลุยส์นี่ชนะที่อังกฤษนะครับในขณะที่ เมเมสอัมราลีเยฟครับชนะที่รัสเซียมานะครับก็ต่อยในรายการใหญ่นะครับสำหรับทางด้านของเมเมตครับคู่นี้ยังชอบไปทางนักชกชาวอาเซอร์ไบจันนะครับกระดงกระดูกดูเหมือนว่าจะเหนือกว่าทางด้านของเอลิทลูอิสเล็กน้อยและที่สำคัญครับรูปร่างช่วงชกใหญ่กว่าด้วยเพราะฉะนั้นชี้ไปที่ความใหญ่ยาวนะครับแรงปะทะลูกหนักก็น่าจะเหนือกว่าทางด้านของเอลิทลูอิสนะครับ คู่ต่อมาครับ muaythai หญิงรุ่นอะตอมเวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ตังตังซอเดชพันธ์มา หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปด ปอนด์ในขณะที่คู่ต่อสู้จากเม็กซิโกครับซินเทียฟอเรสมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ตังตังสาวน้อยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะคะแนนปิ่นเพชรมราชภัฏโคราชส่วนซินเทียนะครับนักชกจากเม็กซิโกครับอายุ สามสิบ ปีแล้วนะครับสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร ไฟล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับมาติน่าเคียซินสกาในรายการ ONE Fight Night มานะครับถือว่าเป็นรายการใหญ่นะคู่นี้ครับมาดูรูปร่างช่วงชกก็ต้องบอกว่าความหนาครับอยู่ที่สาวเม็กซิโกนะครับซินเทียฟอเรสแต่ซินเทียฟอเรสครับเคยชกในรายการของ ONE Fight Night มาแล้วนะครับดูทรงดูฟอร์มดูรูปร่างดู ต่างๆนานาดูแล้วแม่ไม่เท่าไหร่ครับตังตังดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับคู่นี้ชี้ไปทางตังตังสอนเดชพันธ์ครับน่าจะดีกว่าซินเทียฟอเรส ส่วนคู่ต่อมาครับ muaythai ในรุ่นสตอเวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์น้องมอสลูกบ้านใหม่มาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์พอดีพิกัดนะครับในขณะที่นารูโตะจากญี่ปุ่นมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด น้องมอสไฟล่าสุดชนะคะแนนนักชกจากจีนนะครับตงเอินนัว ไม่เคยชกในรายการวันมาก่อนนะครับสำหรับน้องมอสนะครับในขณะที่นารูโตะครับชกที่ญี่ปุ่นแพ้น็อกมาครับก็ไม่เคยชกในรายการวันเช่นกันนะครับคู่นี้แม่ดูแล้วครับนักชกญี่ปุ่นกระดงกระดูกนี่เป็นรองทางด้านน้องมอสนี่ชัดเจนและที่สำคัญครับครั้งแรกที่แกเดินทางมาต่อยที่เมืองไทย และกระดูกเป็นรองอีกเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับห้ามขายชาติชี้ไปทางน้องมอสลูกบ้านใหม่ครับน่าจะดีกว่านักชกญี่ปุ่นครับนารูโตะ เอ็ม เอ็ม เอ ในรุ่นแบนตัมเวทครับพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ลูคัสคานินจากอาร์เจนตินามาหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์คู่ต่อสู้จากญี่ปุ่นนะครับอายุมุยามาโมโตะมา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสอง ปอนด์ลูคัสครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรไฟล่าสุดเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้เพียงแค่ยกแรกในรายการวันลุมพินีมาเนี่ยนะฮะในขณะที่อายุมุจากญี่ปุ่นครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรล่าสุดครับใช้ท่าคิมุระเอาชนะ submission คู่ต่อสู้มาที่ประเทศญี่ปุ่นถ้าลูกหนักเนี่ยอยู่ที่ลูคัสแต่ถ้าเกิดเป็นเทคนิคกาวเกมการปั้มจับล็อกต้องอยู่ที่อายุมุผมชอบไปที่อายุมุครับเทคนิคการปั้มจับล็อกดีกว่าทางด้านของลูคัสกานิน และคู่แรกในรายการครับ เอ็ม เอ็ม เอ ในรุ่นไฟเวทพิกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ช่องพอสชาคาร์จากฟิลิปปินส์มา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดแปด คู่ต่อสู้จากโคลัมเบียครับฮวนทรูฮิโอมา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ พอดีพิกัดครับ คู่นี้รูปร่างใกล้เคียงกันเลยนะครับ เพราะว่าชองครับปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ไฟล่าสุดแพ้คู่ต่อสู้ด้วยท่า armbar มานะครับ ในขณะที่ฮวนครับ ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ ชนะมาที่โคลัมเบียบ้านเกิดนะครับ รูปร่างใกล้เคียงกันอย่างที่ว่าไว้แล้วนะครับ แต่ยังชอบไปทางชองคอสชาคาครับ ก็ชกในสังเวียนนี้รายการนี้ถือว่าเชี่ยวชาญประสบการณ์มีมากกว่า น่าจะดีกว่าทางด้านของฮวนทูริโยจากโคลัมเบีย และทั้งหมดนี้คือเนื้อตัวก่อนชกครับ วิเคราะห์ก่อนเกมโดยผมใหญ่ลำนารายณ์ในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ประจำวันศุกร์ที่ สาม ตุลาคมนี้ ถ้าเพื่อนๆ ชอบในคอนเทนต์ของเรา ฝากกดติดตามมวยเด็ดสังเวียนเดือดได้ในทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ